มันจะเจ็บจะช้ำกี่หน แต่คนคนนี้ไม่ท้อใจ แม้ว่าในวันนี้มีน้ำตา จะผ่อนมันให้ไหล อยู่ข้างใน ความฝันนั้นจบไป แต่ยังเหลือตัวฉัน
ลองเล่าให้เรารู้จักหน่อยครับ
ค่ะก็ปัจจุบัน ทำอาชีพเป็น PR ค่ะเรียนจบมาได้2 ปีแล้วค่ะจบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะก็นอกจากทำงานกลางวันแล้วก็ยังรับจ้างร้องเพลงตามร้านอาหารตอนกลางคืนด้วยค่ะพอดีที่บ้านต้องค่อนข้างแบบมีปัญหานะคะก็เลยทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะก็รักการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่จำความได้ค่ะชอบร้องเพลงประกวดมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเพราะว่ามีคุณแม่เป็นไอดอลนะคะคุณแม่ร้องเพลงมาก่อน
อืม
ค่ะก็เลยร้องมาเรื่อยๆค่ะ
อ่า ร้องเพลงกลางคืนนี่คือเป็นวงโฟกซองหรือเป็น band
เป็นโฟกซอง 3 ชิ้นนะคะ
แล้วเราร้องอย่างเดียว
ค่ะร้องอย่างเดียวค่ะ
ร้องมานานหรือยังครับ
ร้องได้ตั้งแต่เรียนร้องได้มา3 ปีแล้วค่ะตั้งแต่เรียนอยู่ปี3
อาทิตย์หนึ่งร้องกี่วันครับ
ร้อง3 วันค่ะ
แล้วร้องเป็น แนวที่ร้องเพลงที่ร้องบ่อย
เป็นแนวป๊อปตลาดทั่วไปเลยค่ะคือแบบลูกค้าขออะไรก็เล่นเล่นทั่วไปเลยค่ะ
ลองร้องเพลงที่ลูกค้าขอบ่อยที่สุดเลยครับ
ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
เต้นได้ไหมครับ
ก็ได้นิดหน่อยค่ะไม่ค่อยถนัด
เอาเยอะที่สุดอะ
ร้องด้วยนะครับ
ร้องด้วยเต้นด้วย
แล้วอยากเห็นแบบเซ็กซี่ด้วย
One, two, three, four. Coming, coming, so crazy right now. Oh, coming on, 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 so crazy right now. One, two, three. Oh! Oh, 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 no, no. Oh, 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 no. Oh, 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 no, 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 no. Oh, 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 oh. Woo!